โดยกลุ่มศาสนาในชุมชนนะครับหรือว่า Interfaith Community of South Country ได้จัดงานรวมทุกกลุ่มศาสนา ในงานรำลึกวันมาร์ติน ลูเทอร์คิง ซึ่งเป็นผู้เรียกร้องความเท่าเทียมในอเมริกาครับ ณ โบสถ์เซนต์แมรี่แพริสนะครับ เมืองกิลลอย แคลิฟอร์เนียนั่นเอง โดยมีกัลยาณมิตรดร.สิทธิชัยสุโรจน์เป็นผู้แทนจากศาสนาพุทธ ในนามของวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกาได้กล่าวสุนทรพจน์ โดยเนื้อหานะครับก็ได้กล่าวถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และหลวงพ่อธัมมชโย ที่มีความตั้งใจในแนวทางเดียวกันกับดร.คิงครับ คือการปฏิบัติตัวด้วยความเท่าเทียมกัน สันติวิธี และศีลของพระพุทธศาสนา ไม่ยอมรับการทำร้ายกันทั้งคำพูดและการกระทำ ไม่มีการแบ่งแยกทั้งชนชั้น เชื้อชาติ ศาสนาและเผ่าพันธุ์ รวมไปถึงชาติกำเนิดต่างๆนะครับ โดยทุกคนสามารถปฏิบัติธรรมเข้าถึงความสุขภายในได้เหมือนกัน และก็มีความเมตตาปรารถนาดีซึ่งกันและกัน และสันติภาพภายนอกนั้นต้องเริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจ World Peace Through Inner Peace อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญที่ได้ร่วมกันสร้างสันติภาพภายนอก ที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจด้วยการกล่าวสปีชหรือว่าสุนทรพจน์นะครับ